ได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้วต่อนนี้ไปตั้งใจสับคำแนะนำในการประพฏิบัติเพื่อกรรมฐา,านสำหรับคำแนะนำวันนี้จะขอตัดตอนต้นไปก็เป็นการซ้ำกันบ่อยๆก็เที่วาวเป็นวันเริ่มต้นการเดินทางสายเข้าสู่พระนิพพานโดยโตรง ในการปฏิบัติตนเพื่เข้าสู่นิพพานนี้อาจจะต้องพูดกันหลายวันหน่อยเพื่อว่าเพื่อความเข้าใจของนักปฏิบัติวันนี้จะยกเรื่องสมาธิทิ้งไปและก็จะไม่ปรารกเจริตใดทั้งหมดเพราะการเดินทางสายเข้าสู่นิพพานต้องเป็นคนมีอารมณ์จิตเข้มแข็ง จะไม่ยอมก้มศีรษะให้แก่กรรมที่เป็นอกุศลทุกอย่างถ้ามิฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็จะไปเหยื่อคอนนรกเรื่องที่จะพูดกันถึงนิพผ่านก็ไม่ต้องพูดกันเราจงรู้ตัวของเราตอนนี้ตามพระบ,บาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ถึงความเป็นพระอริยเจ้าขันประสูนาสกิทาคานาคาอราหารันตรัสเป็นเขียดไว้ขอบรรนดาท่านทั้งหลายจำไว้แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติเพราะเป็นจุดหมายปลายทางและเป็นทางที่ตรงอย่างยิ่งจะได้ไม่เอน็นไม่เอียงไม่มีความสงสัย การนี้อวดตัววพ่ารู้มากตามตำราไม่มีความหมายความสำคัญมีอย่างเดียวคือทำจิตให้พ้นจากกิเลสเป็นสมุเทเฉทปะหานนี่เป็นความต้องการขององค์สมเด็จตระสมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เป็นความต้องการของผมด้วยเพราะได้โปรดจำกันไว้ให้ดี ว่าผมต้องการคนที่มีความปรารถนาในการตัดกิเลสและก็พยายามตัดกิเลสไม่ใช่เพราะกิเลสนในเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงกฎแห่งการที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าที่เคยปรารกฏอยู่เสมอ ว่าวันดาพิสุสง์ในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วต้องมีศีลาสามประการคือหนึ่งอธิสินและิกขาปฏิบัติศินอย่างยิ่งคำว่าอย่างยิ่งก็หมายความเคร่งครัดยอมตัวตายดีกว่าสินขาดมีสินจับใจเป็นอารมณ์ สิ่งใดที่ขัดต่อศีลเราไม่ทำแล้วสิ่งใดที่ขัดต่อทำความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเราไม่ทำสองอาทิย์จิตสิกขาพยายามเร่งรัดอารมณ์สมาธิให้ตั้งมั่นอยู่ในอรมสูงสุดจริงๆคือฌานสีสามอาทิตยปัญญาสิกขา มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงมีปัญญาสามารถจะรู้กำหนดการตัดของกิเลสให้เป็นสมุทเฉทประหัรเบื้องสูงในสิกขาสามประการนี้ที่ว่าเราจะต้องปฏิบัติกันเพราะคำว่าคลิกขแปลว่าผู้เห็นภายในสงสารสมณะแปลว่าสงบคือผู้มีบาปอาันลอยแล้ว นี่ดูน้ำใจของเราว่าน้ำใจของเราเนะี่ยมันเลวหรือว่ามันดีอัตนาโจทยัตตานังพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเตือนตนไว้เสมอไม่ใช่ไปนั่งเตือนคนอื่นหรือไปนั่งค่อนค่อนขอดค่อนแคะเรื่น,นามของคนอื่น ถ้าเราไปนั่งค่อยๆค,ค,ค่อยแคะเป็นนามบุคคลอื่นนั้นแสดงเราเลวเกินกว่าที่จะเพียจะเป็นมนุษย์ได้เป็นมิสัยของสัตว์ในไายากรมนี่เป็นเรื่องสําคัญเกื้นต้นไปเสมอนี่สำหรับอธิสินสิกขาพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นมิสัยของพระโสดากับพระสกิทาคามี จำให้ดีนะอาทิจตตสิกขาเป็นวิสัยให้ได้พระอนาคามีอาทิปญญยสิกขาเป็นวิสัยให้ได้พระอาราหตัตตผลนี่เป็นอันว่าถ้าเราพิจารณาตามพระพุทธฎีกาข้อนี้จะเห็นว่าการปฏิบัติตน ตรงต่อความเป็นพระอริยเจ้าเป็นของไม่ยากไม่ยากก็อะไรเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าสำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีไม่มีอะไรมากคือเป็นผู้ปฏิบัติสิ่งแยง่งขค้นคลัดนั่นเองนี่เราก็หันไปดูองค์ของพระโสดาบัน นึกว่าไปดูสัญญอดของระโสดาบันเอาสัญญตก่อนสัญญตที่เราจะละเข้าถึงรสโสดาบันนั่นก็คือหนึ่งสก,กายะทิฏฐิพิจารณาว่าตภาพร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเพราะไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราสําหรับสก,กายะทิฏฐิข้อนี้เราตัดก,กันไปเพียงเบาๆเท่านั้น คขามาตัดเพียงเบาๆก็หมายความว่ามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายเราไม่ประมาทในชีวิตคิดไม่เสมอว่าความตายอาจจะมีกับเราได้ทุกขณะไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้มาเรนนี้คิดที่งความตายไว้เป็นปกติว่าเราอาจจะต้องตายเดี๋ยวนี้ เมื่อเราคิดว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้เราก็ต้องรวบรวมกำลังใจสร้างความดีเพื่อว่าเมื่อเราตายแล้วจะได้ไม่ไปตกในอบายภูมินี่สำหรับกา,ายะิติข้อตนพระสูดาบันเรียกว่าจะว่าตัดมันยังไม่ถึง แล้อว,วขัดสีเฉวิวันสัก,กายาติถิให้มันผ่องใสขึ้นเท่านั้นเพราะว่าอารมณ์เดิมของเรามันเต็มไปด้วยความโง่เราเห็นจะบ่ายเขาตายรู้แต่ว่าไม่เสือไม่เคยคิดเลยว่าตัวจะตายหาความรู้สึกว่าตัวจะตายไม่ได้มีความประมาสสร้างความชั่วเป็นปกติ นี่อารมณ์เดิมของเรามันเลวแบบนี้นี่มาพรมีมีจิตหวังตั้งใจจะปฏิบัติตนในเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าก็ต้องนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ถ้าไม่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ความประมาทมันก็มีอยู่นี่เมื่อความประมาทมีอยู่ตายแล้วก็ต้องไปตกสบายอย่างผมแน่ เมื่อเรานึกถึงความตายแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราตายตอานี้เราจะไปไหนถ้าเราคิดว่าเราจะเกิดเป็นคนใหม่ไม่คนเร็วเต็มทีถ้าเป็นพ่อค้าก็ถือว่าขาดทุนทั้งนี้เพราะอะไรเราลงทุนหนึ่งร้อยบาทค้าขายไปได้เก้าปีสิบปีก็มีทุนอยู่แค่ร้อยบาทถ้าอย่างนั้นเราไม่ทำเลยดีกว่า เป็นอนว่าเราก็ตั้งใจไว้ว่าอย่างเร็วที่สุดเราจะเป็นผู้เข้าถึงกระแสของพระนิพพานคือเป็นพระโสดาบันเป็นระดับน้อยที่สุดเร็วที่สุดอย่าลืมนะเราต้องถือว่าการทำจิตให้เข้าถึงพระโสดาบันนี่เป็นความเร็วที่สุดคิดได้ดีน้อยที่สุดที่เราต้องการจะถึงถึง แต่ว่าการกระถึงพระโสดาบันนี้ถือว่าเข้ากระแสพระนิพพานเป็นระยะการที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ถึงพระนิพพานโดยไม่ถอยหลังคือไม่กลับถอยหลังมาอีกพรณีพระนิพพานเบื้องตน้นและขอโทษพระโสดาบันเบื้องตน้นด้วยการสตาขัดตรงเราจะเกิดระหว่างเทวด,ดากับมนุษย์หรือระหว่างเทวด,ดากับลม มาเกิดไปเกิดอย่างในเจ็ดชาติเพราะเป็นมนุษย์ชาติที่เจ็ดเราก็เป็นอราหันต์ถ้าเป็นโกลังโกละมีความเคร่งเครียดคือว่ารวบรัดอารมณ์จิตตั้งอารมณ์จิตไม่มั่นคงกว่าสัตะขะตุอันนี้เราก็มีจังหวะในกายเกิดเป็นมนุษย์เทวดาสลับกันถึงสามชาติเราก็เป็นอราหารันต์ ถ้ามีอารมณ์เคร่งครัดเรืว่ามีอารมณ์จิตมั่นคงอย่างยิ่งในองค์ของพระโสดาบันเราตายจากคนไปเป็นเทวดาหรือผมคนจากนั้นมาเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเราก็เป็นพระอรหรันนี่เป็นอันว่าอาการของประโสดาบันมีสามอย่างมีสามระดับ ตอนนี้คนที่เป็นปะโสดาบันจริงๆเราเอาอะไรเป็นเครกงคหนดอันดับแรกเราก็ต้องรู้องค์ของปะโสดาบันตอนนี้พู้ทีสัโยกเราไม่จบอันดับแรกเรานึกถึงสังโยคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่เราจะต้องตัดอารมณ์อารมณ์ที่มันเกาะขันห้าหรือเ,เกาะกายตอนนี้เราไม่เกาะละลอยน้อยๆที่เวลา,างกายนี่มันจะต้องตายแน่ เราควบคุมมันไม่ได้แน่นอนแม้แต่องค์สมเด็จพระจินวรเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่สามารถจะควบคุมร่างกายไม่ให้ตายได้มันตายแน่เราไม่ยอมเกาะมันเกินไปแต่มันยังเกาะอ,อยู่นะพระโสดาบันเกาะกายเหมือนกันแต่ไม่หลงจนถึงว่าไม่คิดว่ามันจะตายคิดว่าจะตายไปเสมอ นี่สัญญทีสองท่านบอกว่าวิีจิจฉาเราใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศิลว่าเราพอจะเชื่อได้ไหมที่พระพุทธเจ,จ้าทรงตรัสว่าสีเลนะสุขติยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุขศีลเลนะโคกสมถาศีลเป็นปัจจัยทรัพย์สิสนเยือกเย็นศีลเลนะนิพุติยันติศีลเป็นปจัจจัยเข้าถึงะนิพันธ์ใช้ปัญญาพิจารณาสินห้าประการว่าเราต้องการให้บุคคลทั้งหลายมีศีลเพื่อเราแต่เราล่ะ เป็นผู้มีสิลเพื่อ,อคนอื่นไหมคำว่าเราต้องการให้คนมีศิลเพื่อ,อคนอื่นมีสิลเพื่อเราหมายความเราไม่ต้องการให้ใครมาฆ่าเรามาทำร้ายเรามาลักทรัพย์สินของเราแย่งคนรักของเรามาโกหกหมดเท็จพูดเสียดสีพูดคำยาพูดเพื่อเจือเลวไหลไม่ไรประโยชน์และเป็นคนไร้สติสมัสยเถืญออันที่เราไม่ต้องการ ในเมื่อเราไม่ต้องการเราก็ใช้ปัญญาสิอย่าทำเป็นแหมอย่าจะพูดอย่าทำเป็นควายอย่าทำเป็นควายคิดว่าเราไม่ต้องการอย่างนี้และคนอื่นเขาต้องการอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวาจามีความสำคัญที่สุดถ้าพูดคำหยาบโกหกหดเท็จเสียดสี ทำลายกำลังใจของบุคคลอื่นพูดเพื่อเจอเริเหลวไหลเป็นการเสียดแทงใจของบุคคลอื่นทำลายความดีของบุคคลอื่นที่มีอารมณ์จิตยังไม่มั่นคงนะักการอย่างนี้เกิดขึ้นใครเร็วเรา้พูดนั่นแหละเลวที่สุดเพราะอะไรจึงเร็วเขาไม่ควบคุมวาจาวาให้ดี นี่ทางกายลย่ละถ้าหากว่าวาจามไม่ดีเป็นคนเร็วถ้ากายไม่ดีข่าสัตว์รีชิตรักมลของเขายื้อแย่งความรักถ้าเราเร็วอย่างนี้คนอื่นเขาไม่ต้องการเราไปตามเขาก็จะว่าเราเร็วเกินกว่าที่เราจะคิดเขาจะคิดว่าเป็นคนที่มันเร็วเกินไปนี่สำหรับการไว้สติสัมปชัญญะเป็นของดีไหม การดื่มสุราแลรวมอรไรเป็นปัจจัยให้ไรสติสัมปชัญญะมันก็ไม่ดีคนไม่มีสติสัมปชัญญะนี่สัตว์เลี้ยงมีค่ามากกว่าเพราะยังไงยังไงมันก็เป็นสัตว์รวงความว่าคนที่มีกายชั่วมีวาจาชั่วมีสติชั่วอย่างนี้มีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยง เพ,พราะอะไรเสัตว์เลี้ยงมันเป็นสัตว์มันอยู่ในอบาย,ยาูมูมันไม่ประจักษ์ว่ามีอารมณ์รู้พิเศษมันยังต้องโทษอยู่แต่เราเป็นคนรู้ดีรู้ชั่วรู้ตัวว่าถ้าใครทําความดีเราชอบ <c oughs> ใครพูดดีเราชอบแต่ว่าเรากับทําชั่วเพื่อเขาเราพูดชั่วเพื่อเขา อย่างนี้เรามีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยงหรือจะกล่าวไปทีก็มีค่าตัวไม่เท่ากับสัตว์ทั่วไปในโลกเลวกว่าสัตว์เพราะอะไรเพราะสัตว์ตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ใหม่หรือมิฉชนั้นก็เกิดเป็นคนมิฉชนั้นก็เกิดเป็นเทวดาแต่คนที่มีกายชั่ววาจาชั่วมีอัตติชั่วตายแล้วลงอนรก ถ้าชั่วมากลงถึงเอาเวจีมาหานรกนี่เราก็ลองเทียบกันว่าคนประเภทนั้นกับสัตว์รัชฉานเนี่ยใครจะดีกว่ากันนี่เป็นอนุวัคนประเภทนั้นมีความดีไม่เท่าสัตว์รัชฉานใครต้องการบ้างพวกเรามีความต้องการไหมถ้าการอย่างนี้ใครต้องการบ้าง ถ้าต้องการก็อยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะที่นี่ไม่ต้องการคนที่เกิดเป็นคนแล้วแต่ว่าทำตนเพื่อความเป็นสัตว์จะเร็วกว่าสัตว์เป็นอันว่าเราต้องประนมตัวแบบนี้อัตนาโจทยัตนานังพราะพุทธเจ้าทรงเตือนลักนักนี้พูดโจเสมอว่าจงเตือนตนรู้ตนอยู่เสมอ ระเบียบมีวินัยมีสำนักนี้ท่านเลวแล้วก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วก็จงอย่าไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าที่ดีไม่มีใครเขาพบเขาฟังธรรมะกันวันละสี่เวลาแต่ว่าถ้ายังเลวอยู่แสดงว่าสัตว์ที่ลชานดีกว่าเราเยอะ นี่เราต้องเปนนามตัวแบบนั้นเราอย่าไปนั่งมองคนอื่นเขามองตัวเรานี่เตือนกันทุกเย็นใครมีความรู้สึกตัวบ้างไหมว่าเราเลวถ้าเลวแล้วไม่เห็นว่าเลวก็แสดงว่าเรารวมอยู่กับระเทวทัตใจแน่นอน นี่เราต้องบรรนามตัวเราแบบนี้คนดีเนี่ยเขาไม่ไม่ยกย่องตัวเองคนดีเขาบรรนามตัวเองเพระพุทธเจ้บาบอกอัตนาโจทย์ยตานางังจงพยายามบรรนามตนไว้เสมอโจดกล่าวโทษมองหาความผิดของตัวไว้เป็นปกติอย่าไปหาความดีในเมื่อมันหาความผิดไม่ได้แล้วมันก็ดีเอง ถ้าไม่มีชั่วรมันดีนี่เป็นอันวา่าศีลพตปรามาตองค์พระโสดาบันคือหมายความสัญญุที่เราจะถึงตัดนึกถึงไม่ไมไม่อะไรในชีวิตเกินไปรู้ว่าเราจะต้องตายสองไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสามรักษาศีลบริสุทธ นี่เราจะเห็นว่าพระโสดาบันมีเท่านี้ตอนนี้เราก็หันไปทีถึงองพระที่เป็นสังโยชน์บุคคลผู้เป็นพระโสดาบันมีอารมณ์อย่างนี้หนึ่งเคารพในพระพุทธเจา้าสองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระสงฆ์แล้วก็สี่มีศีลห้าบริสุทธ สำหรับเครวาัตสำหรับพระมีศินสองรอยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์สำหรับเนนมีศินสิบริสุทธิ์ถึงพระสกิทาคามีก็เหมือนกันมีเท่านี้ตอนนี้สมมติว่าจะถามว่าคนที่เขาไม่เคยเจริญพระกรรมฐานแต่ชอบสวดมนต์เป็นปกติมีสินห้าบริสุทธิ์ จะถามว่าคนประเภทนี้เป็นประโสดาบันได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้คนที่คนนั่งสวดมนต์เป็นปกติเขาสวดด้วยความเคารพพระพุทธเจา้าเคารพพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์บทสวดมนต์ทุกบทมีค่าเท่ากันคือสันเริญความดีของพระพุทธเจา้าสันเริญความดีของพระธรรมสันเซิงความดีของพระอริยสงฆ์ แล้วเขามีสินบริสุทธิ์แต่ตอนนี้ต้องระวังนิดหนึง่งถ้าเรามีจิตเบาเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่เรียกพระโสดาบันอาจจะเรียกว่ากัลยาณชนนี่แต่บุคคลผู้นั้นเขามีกำลังใจเพิ่มไปอีกนิดหนึง่งว่าที่เรายอมเคารพในพระพุทธเจ้ายอมเคารพในประธรรมยอมเคารพในพระสงฆ์ มีสินห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามีความประสงค์อย่างเดียวคือพระนิพพานถ้า,ารมใจเขาอย่างถึงพระนิพพานอย่างนี้เป็นประโสดาบันแน่เนี่ยรมของประโสดาบันมีเท่านี้พระสกิทาคามีก็หมนกันนั่นแล้วก็จะลืมอีกนิดหนึ่งแต่บอกเป็นพระโสดาบันทำไมยังรักเขาอยู่ละ่ะ ยังอยากแต่งงานยังอยากรกวยยังมีความโกรธยังมีความหลงนี่ก็ต้องยับลงไปนิดว่าดูองค์เขาว่าโสดาบันติว่ามีอะไรบ้างในเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวอาธิศีนสิกขาคือมีศีลยิ่งเท่านั้นเองพระโสดาคสิกิทาคามีความสําคัญอยู่ที่ศีล เขาอยากรวยเขาก็ไม่โกงใครเขารักเขาก็อยู่ในขอบเขตของศิลปเขารวยเขาไม่ข่าใครเขาหลงรักสงสวยหลงงามเขาก็ไม่ลืมความตายนี่จำไว้ว่านี่เป็นองค์ของปสดาบันในการปฏิบัติเท่าถึงความเป็นปสดาบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์เบื้องตน องค์สมเด็จพระทศพงศ์กล่าวว่าเต็มไปด้วยอธิศีแลแนสิขาสำหรับการพูดในวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้เพราะว่าหมดเวลาต่อที่นี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนานและพิจารณาตามอธิยาสัยเรื่องกว่าจะได้ยินเส้นญาณบอกหมดเวลา